สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ วันนี้ปามี่จะพาทุกคนไปดูหมูเด้ง แล้วดูชุดซะก่อน
ตัดเขาเขียวฟรีอีกแล้วค่ะ เป็นผู้สูงอายุ ต้องโชว์ ไอ ดี นะ โชว์บัตรประชาชนนะคะ
เข้าฟรีนะคะ มาเร็ว
free ticket free ticket
อ่างั้นคนเดียว
ฟรี
งั้นจ่ายคนเดียว
จ่ายคนเดียวสองร้อยแปดสิบบาทค่ะพี่
โอเค
ค่ะเดี๋ยวจ่ายให้
โอเค สองร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
อาไทยแม่ชีมา
คนละ
คน ของพี่สองร้อยค่ะค่ารถแปดสิบบาทสูงอายุเข้าฟรีเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
ดีใจที่ได้ฟรี ได้เข้าฟรี ฟรีอีกแล้ว ฟรีตลอด
นี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะนี่ ดูชุดก่อน มากับใครพร้อมกับธีมชุดสีเขียว นี่
เขียวค่ะ เข้ามาสวนสัตว์เขาเขียว ก็เขียวค่ะ
ดู ชุดเขียวทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวเราจะไปดูหมูเด้งกันนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมูเด้งทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหมูเด้ง ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะคะ เราอยู่กันตรงนี้นะคะ มากับหมอมี เรามาหาหมูเด้งค่ะ พร้อมแล้วเราเด้ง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  เด้งเด้งเด้ง หมูเด้งปอมี่กำลังไปหานะจ๊ะ ดูชุดของเราก่อน สีเขียวมาหาหมูเด้งโดยเฉพาะเลยวันนี้นะคะ วันนี้ก็เรามาวัน
เขียวเหนียวซับค่ะ
เรามาวันปกตินะคะ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยว เรากำลังจะเข้าไป
แล้วอย่าลืมว่า ผู้สูงอายุยังไงนะ
ผู้สูงอายุเข้าฟรี เพราะว่าหมอมีหกสิบ
ฟรี
ฟรี
อย่าอย่าย้ำอย่าย้ำผู้สูงอายุ แต่ฟรีได้ฟรี
สว
สว สะสูงวัยเข้าฟรีค่ะ
ค่าเข้าคนละสองร้อยบาทนะคะปอมี่กับหมอมีขับรถมาก็คือค่ารถแปดสิบบาท
อืม
แล้วก็หมอมีเข้าฟรี
ค่ะ
อุ้ย นี่
เฮ้ย
รถรถรถลีก่อนลีก่อน
ระวังตัวเอง อย่าไปจับนะ
ไปแล้ว
โอ้
ระวังรถนะ ระวังรถ
เอ๊ะระวังรถนะ
เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ หมูเด้งปั๊มมี่กำลังไปหา หมูเด้ง หมูเด้งเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งเด้งเด้ง ว้าว พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถรางก็คือนั่งรถรางฟรี ก็จะมีคนมารอ นี่ไงหมอมีมันจะมาเป็นรอบๆ
เข้าคิว รอคิวลงมาข้างล่างสิ
หมูเด้ง ไม่รู้จะเด้งกี่โมง
เฟสติวัลนะ
เราจะนั่ง เราจะนั่งรถรางแบบนี้
นั่นรถรางตรงนั้นไงฟรี
ต้องไปทางไหนอ่ะ นู่นนู่นนู่นต้องนั่งตรงปะเดี๋ยวเราจะนั่งรถ
โอ้นั่นไงสวฟรีอีกแล้วรถราง อยากเชื่อเลยว่าเป็นสวนึกว่าเป็นผู้สาวปาพี่
เราจะนั่งรถรางไปหมอมีนั่งข้างหน้าดีกว่าโทษนะคะ เอ๊กำลังจะนั่งรถรางนะคะ ไปไหนคะ
ไปดูหมูเด้ง
ไปดูหมูเด้งกันนะคะฮึบอ่าเราจะนั่งรถรางแบบนี้ไปดู นี่ wristband หมูเด้งอ่ะ ตังทอนปอมี่จ่ายสามสิบห้าบาท แต่ฟรีอีกแล้ว
ฟรี
ฟรีตลอดทริปอีกแล้ว มีใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อยเดิน
ภูมิใจที่เป็นที่เป็นสูงวัยเนาะคุณพี่เนาะ
ใส่ให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว
เป็นสูงวัยนี่ดีเนาะไปไหนก็ฟรี
เราต้องมี wristband อันนี้นะคะ ก็นั่งรถราง
เพราะเราจ่ายไปเยอะนะหนูไม่ได้จ่ายเลยอ่ะ
wristband หมูเด้ง
ก็หนูไม่ได้จ่ายเลยอ่ะ
อันนี้แน่นดี เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวสั่งใหม่ มีไฟด้วยข้างบน ตอนกลางคืนก็เนี่ย เดี๋ยวไปเสียบ แล้วมันตั้งได้มันร้อย
อันนี้จะเป็นละมั่งสายพันธุ์พม่าละมั่ง ตัวเมีย
อุ้ยดูดูโหนดูโหนดูโหนโหนโชว์จ้าโหนโชว์อ้าวหยุดแล้ว โดดสิ
ฮัลโหลด้านหน้าเราจะเป็นนกเพนกวินนะ เพนกวินพาเลทกำลังจะออกนะครับ นักท่องเที่ยวอยากชมนกเพนกวินพาเลทก็เชิญเลยนะครับ เข้าไปนั่งบน
ขั้นตอนการป้อนอาหารค่อนข้างที่จะ
จุดแรกที่เราลงนะคะจะเป็นเพนกวิน
เยอะมากเลยทีเดียวนะครับพอน้องๆของเรามาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยท่านก็สามารถ
เราจะดูเพนกวินก่อนก่อนที่จะไปดูหมูเด้ง
ขึ้นมาที่บริเวณด้านบนเวทีแห่งนี้ได้เลยนะครับบริเวณทางขึ้นจะอยู่ทางด้านบริเวณนี้นะครับ เราจะมีในส่วนของอ่างน้ำยาฆ่าเชื้อที่เป็นพรมสีเทาอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ขึ้นมาที่บริเวณด้านบนเวทีแห่งนี้ใช้พื้นรองเท้าของท่านเหยียบทำความสะอาดที่อ่างน้ำยาฆ่าเชื้อของเราด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องๆนกเพนกวินของเรานั่นเองครับเสร็จเรียบร้อยแล้วขยับเข้ามาที่บริเวณตรงกลางของ
นี่ไง
หมูเด้ง
เวที ใช้ที่หนีบที่เรามีให้หนีบบริเวณส่วนโคนหางของปลาแล้วก็หย่อนบริเวณส่วนหัวปลาให้กับน้องๆนกเพนกวินของเรานะครับ
หมูเด้ง หมูเด้งมีใครอยากได้อะไรไหมหมอมี หมอมีจะอะไรมีแต่พวงกุญแจ
เพราะว่าน้องๆจะรับอาหารจากทางหัวปลาก่อนนั่นเองครับ
หมอมีอยากได้หมวกอยากได้อะไรที่เป็นหมูเด้ง
พอนกรับอาหารแล้วก็ปล่อยได้ทันทีนะครับบริเวณด้านบนเวทีแห่งนี้
นี่ไง
เราอนุญาตให้ท่านที่ขึ้นมาร่วมกิจกรรมกับเรา
เอาหมวกหมวกหมูเด้งก็มี
ไหน
ได้ให้ทุกคนนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยวปอมมี่กับมามีจะเปลี่ยนจากหมวกอันนี้เป็น
เป็นอันนี้
ด้านบน
อ่ะ
เพียง
เย้
ไป
หมวกหมูเด้งค่ะ หมูเด้งหมูเด้งเด้งหมูเด้งเด้ง
อ่ะ
<laughs> เอาหมวกหมูเด้งนะคะน่ารักมาก
ด้วยครับสามารถมาร่วม
นี่ใส่หมวก
ทำยังไงอ่ะ
หมวกหมูเด้งมาแล้วค่ะเปลี่ยนธีมแล้วหมวกหมูเด้งมาแล้วค่ะ เปลี่ยน
วันนะครับ
เย้หมวกหมูเด้งมาแล้วคนละใบนะคะแล้วก็เด้ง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  ไปเราพร้อมแล้วค่ะพร้อมพร้อมกำลังจะไปดูหมูเด้งกันเย้ไป
พร้อมไม่พร้อมก็ดูพร็อพ
ไป ขอบคุณนะคะ หมวกหมูเด้งจ้ะเปลี่ยนหมวกจากหมวกใบนี้เป็นหมวกหมูเด้ง หมูเด้ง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  ก่อนที่เราจะไปดูหมูเด้งเราได้หมวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาดูนกเพนกวินว่ายมาแล้วเร็วๆหมูมีเดินมาเขาเดินมาเร็วๆ เพนกวิน
โอ้เป็นขบวนดีมาก เป็นกองทัพ ดีมาก เออเอารีบเดินหน่อยลูก hurry up hurry up เดินดีๆนะ อย่าแตกแถว อ่า Get in the line.
ดูเพนกวินเสร็จแล้วเรากำลังจะไปดูหมูเด้งกันต่อนะคะ มามีรถมาแล้ว ไป
มาตะกร้าไม่รู้อยู่ในหน้าไปต่ออยู่ตะกร้าไว้เต่าแล้วนะครับเราสามารถเดินผ่านทะลุฮิปโป
ไป
สถานีสุดท้ายครับ ครับ
ตรงนี้นี่นี่ขึ้นตรงนี้นี่นี่มาเลย
ครับ
สลับกันจะไปดูหมูเด้งกัน ดูชุดธีมวันนี้ซะก่อนรถรางกำลังไปเรากำลังนั่งรถรางกันนะคะนี่
ตีมตีมคนขับรถ
สีมาชุดเหมือนสีคนขับรถเลย
เขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับ
เหนียวตลอด
ไปดูหมูเด้งกัน ตอนแรกอากาศร้อนอากาศคืออากาศเมืองไทยมันก็ร้อนอยู่แล้วแต่ว่าพอรถรางวิ่งแล้วมันก็
เย็นสบาย
เย็นสบายเนาะ
ขวามือเป็นเกาะชะนี โอ้โหเกาะทะเลซ้ายนะ เกาะแรกจะเป็นชะนีหงส์หรือชะนี
จริงๆจริงๆใครจะเดินก็ได้นะคะแต่ว่าเรานั่งดีกว่า
เกาะที่สามจะเป็นไซมันหรือ
มากับ สูงวัย
แก้มโป่ง
มากับสวนะคะ
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวป๊อกกระแดก
ของเรา
รู้จักไหมเดี๋ยวป๊อกกระแดก
จะมีน้ำล้อมรอบเกาะไว้อยู่ชะนีว่ายน้ำไม่เป็นเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำขนชะนีก็เหมือนสำลีจะอุ้มน้ำเวลาลงน้ำอาจจะจมน้ำได้
เพราะว่าถ้าเรานั่งรถรางเราจะได้นั่งแบบทั่วแล้ว อ้าวหมูเด้งสถานีนี้
ซ้ายมือครับจะเป็นที่อยู่ของสล็อตสองนิ้วนะครับ เจ้าแปดนะครับซ้ายมือครับจะเป็นที่อยู่ของหมูเด้งนะครับ แต่ไม่มีสถานีจอดนะครับผมยังไม่จอดนะครับ
อุ้ยดูนี่มีลิงอยู่ข้างบนด้วยกระโดดแล้ว หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เราเราจะรับส่งตามสถานีเท่านั้นนะครับ คันอื่นผมไม่รู้แต่ผมไม่จอดนะครับผมจะจอดรับส่งตามสถานีเท่านั้นนะครับ ซ้ายมือครับเป็นที่อยู่ของแม่มะลิ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะหมวกมาแล้ว
มาแล้ว
หมวกหมูเด้งตอนนี้เรากำลังจะลงไปหาหมูเด้งนะคะไปเอามาถือหน่อย
เออเออเออ
เดินมาเดินมาหมุนลงมา หมูเด้งอยู่ตรงนี้นะไปค่อยๆเดินลงไปก่อน
เดี๋ยวกลัว ป๊อกกระเด็ก หัวเพลิด เดี๋ยวจะเพลิด หมูเด้งไม่ทิ้ง นี่ไง ตัวไหน อยู่ไหน นอนอยู่ไหนเนี่ย นอนแช่น้ำอยู่เหรอ อ๋อนั่นไงตื่นแล้วนี่ตื่นแล้วนี่ ตื่นแล้ว
นั่นแหละหมูเด้ง
โอ้ออกออกตรงเวลาเลยนี่เราไม่ต้องมานั่ง
ดีแล้วดีแล้ว
คนหนาวเลย ตื่นแล้วเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมปรับแสงอ่ะ
นั่นไง สูง นั่นไงออกมาแล้ว
เธอขึ้นมาแล้วเธอก็เด้งลง หมูเด้งจ๋า หมูเด้ง หมูเด้ง
My niece. That's my son.
Yeah.
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
Coming out of water. Yeah, I gave her too much McDonald's, looking fat.
Oh dear.
Named out. I don't even want to say it.
แม่บัง แม่หมูเด้งบัง
ทางนี้
มันมันบังกล้อง
ชัดเลยอ่ะป้า
มันบังตรงนี้มันถ่ายไม่ได้
I'm slow. I'm so sweaty.
หอยหอยตูดตูดโชว์ตูดอัปแดด
มานี่มา มาล้มๆมาได้มา
แม่บัง
เด้งแล้วเด้งแล้ว
ไม่เห็นจริงๆอ่ะต้องไปทางนู้นนี่
ยังไงโผล่มัน
แม่บังหมูเด้งอยู่
นั่นไงหัวมันออก
อยู่ข้างหลังเห็นไหมกำลังกินอาหาร
อ๋อนั่นไงแม่มันอยู่นั่น
หมูเด้งมาฝั่งนี้ กำลังเรียกหมูเด้ง
มาแล้ว กินหญ้าด้วยอ่ะ
อุ้มมาลง
พี่เอ็นไปไหนไปจับมาไว้หน่อยดิ
จะบอกว่าลุ้นมากว่าอะไรหมูเด้งจะมาฝั่งนี้เห็นไหมอยู่ตรงตรงท้ายแม่
กำลังมา
ต้องให้พี่เบนซ์แบบหยิบผักมาไว้ฝั่งนี้หยิบหญ้ามาไว้ฝั่งนี้แล้วเราถึงจะเห็นหมูเด้งฝั่งนี้
พี่เบนต้อง ต้องไปอุ้มมา
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
โผล่มาละแต่ว่ามีมีหญ้าอยู่มีหญ้าอยู่
ครับอ่ะ
<laughs> ตรงกลาง
มาครึ่งตัวละ
มาครึ่งตัวละ
อ่ะเข้าไป
เหลืออีกครึ่งตัวอ่ะเบียดเบียดเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเข้ารูนี้แล้ว
มาละมาละ
เห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็น
หมูเด้งโผล่มาแล้ว
มาละเกือบหมดตัวแล้วเกือบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่บังตัวใหญ่มากหมูเด้งกินหญ้าอยู่
ไม่ได้มองไม่เห็น
นี่ไงมาแล้วนะดมตูดแม่ละนั่นมุดเข้าไปอีก
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
<laughs> มุดเข้าไป
ไหน
มุดมุด
นั่นนั่นนั่นเด้งละเด้งไปโน่นอ่ะ
อ่านั่นนั่นนั่น หมูเด้งเด้ง
หลบ
แต่ป้าถ่ายได้
โชว์หน่อยเร็ว
ป้าเขาสูงอ่ะ
เร็วเด้งโชว์หน่อย
อ่ะป้าไม่อยู่นี่แล้วเหรอ นึกว่าป้าไม่อินก็เป็นเหมือนกันปะโธ่ อ้าวมันไปไหนแล้วอ่ะ
แม่มันก็ตัวใหญ่เนาะ
มุดไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้ว เออมันมันผิดฝั่ง
เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวมันก็มา
그니까. 아니, 많이 커서 그런가? 하면은 보면 무댕이 너도 지금 아니, 저 덩치 큰 하마가 가려서 안 보여서 무댕이 무는 거.
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เบนนะคะ
ไอมีกล้องจับยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
เราจะเห็นว่าหมูเด้งทำอะไรตลอด
อ่า อ่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
อ่าอันอันนั้นแม่ถามกันหมูเด้งอายุเท่าไหร่
ห้าเดือนครับ
พ่อพ่อเขาอยู่ไหนพ่อเขา
อยู่ด้วยกันครับข้างๆกัน
อายุด้วยกันพ่อเขาชื่ออะไรคะ
โทนี่ครับ
แม่ชื่ออะไรนะมาริ
โจน่าครับ โจน่า
โจนาโอเคขอบคุณค่ะน้องเบนขอบคุณค่ะอ๋ออาหารแม่เขา
ครับผมครับ
อาหารแม่
อ๋อแม่ชอบกินกล้วย
หมูเด้งชอบกินกล้วย
โจนาพ่อเขาชื่อโทนี่แม่ชื่อโจนาโอเค ลูกชื่อหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
พ่อพ่อฝรั่งแม่ฝรั่งลูกชื่อไทย
หมูเด้ง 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 มาแล้วค่ะ เราดูหมูเด้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถคันนี้กลับค่ะ อุ้ยสีเขียวชุดเข้ากับชุดของมีเลย <laughs> มาเร็วนั่งข้างหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ ดูสีรถกับสีชุดของมี
เขียวค่ะมาเขาเขียวต้องเขียวเนาะ
สีเขียว เขียว ตอนนี้เราก็ไปดูหมูเด้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เด้งนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเด้งเขาก็มาตั้งแต่บ่ายสองแล้วจะเด้งห้าโมงตอนนี้ก็สามสี่โมงแล้วนะรอต่อไม่ได้แล้ว คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน เจอกัน อี พี หน้าค่ะ